สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กี้ซาวอย Channel นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มบางจากสุขุมวิท 62 นะทุกคนวันนี้เราจะพารีวิวบรรยากาศปั๊มนี้นะทุกคนเป็นปั๊มลอยฟ้านะครับผมทุกคนเห็นด้านหลังผมไหมฮะเป็นหัวจ่ายลอยฟ้าที่ห้อยมาจากเพดานไม่มีตู้ก็พูดง่ายก็คือว่าไร้ตู้หัวจ่ายก็ห้อยอยู่ด้านบนนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวบรรยากาศนะว่าปั๊มนี้มันมีความไฮเทคยังไงทันสมัยยังไงและเขาเติมกันยังไง จะสังเกตได้ว่ารถเข้ามาจอดแล้วก็ห้อยสายลงมาแล้วก็สามารถเติมได้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะพาชมบรรยากาศนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าปั๊มหัวจ่ายลอยฟ้าเนี่ยเป็นปั๊มแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีอยู่ในปัจจุบันนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงนะครับผมสามารถเข้ามาจอดได้เลยนะผมไม่ต้องกลัวว่าจะฝาน้ำมันอยู่ข้างซ้ายข้างขวาค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับผมนี่ฮะมีป้ายน้ำมันอยู่ด้านบนสามารถมองด้านบนได้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะเติมเท่าไหร่ได้กี่ลิตรนะฮะอันนี้ก็จะมีป้ายน้ำมันอยู่ด้านบนนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวดูคันนี้ครับผม ห้อยลงมานะพอเติมเสร็จเห็นไหมฮะ สายมันก็สไลด์ขึ้นด้านบน นี่ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ นี่ก็พอเติมเสร็จสายมันก็จะดึงไปเองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะ กระตุกสายลงมาเติมแบบนี้เลยนะไฮเทคทันสมัยมากเลยนะครับผมดูคันนี้ฮะเขามากระตุกสายลงมาแล้วก็เติมเองอัตโนมัติอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะสะดวกนะทุกคนเวลารถเข้ามาจอดทุกคนสังเกตนะฮะไม่ต้องกังวลนะว่าจะจอดด้านซ้ายด้านขวาเพราะว่าไร้ตู้จ่ายน้ำมันนะครับผมค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะผมมาแล้วก็จอดใต้ช่องเลยฮะมันจะมีช่องเห็นไหมฮะช่อง 1 2 3 4 5 6ค่อนข้างที่จะประหยัดพื้นที่ได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวดูคันนี้ฮะการเติมน้ำมันเขาจะมีขั้นตอนอะไรยังไงพอทุกคนเข้ามาจอดแล้วนะก็จะมีพนักงานมาทักทายสวัสดีนะครับผม service นะฮะนี่ฮะแล้วเขาก็กระตุก หัวจ่ายน้ำมันนะครับผมลงมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เติมนะครับผมเห็นไหมสะดวกไหมครับทุกคนไม่ว่ารถของทุกคนจะฝาน้ำมันจะอยู่ซ้ายหรือขวาไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าหัวจ่ายน้ำมันมันอยู่ด้านบนแค่จอดรถมาตามช่องนะทุกคนเขาก็จะกระตุกหัวจ่ายน้ำมันมาเติมให้ทุก ปั๊มของเขามีพื้นที่ในการเติมน้ำมันค่อนข้างเยอะเนื่องจากไม่มีตู้น้ำมันนะครับผมเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะครับผมมีหน้าจอให้ดูอยู่ด้านบนนะครับผมเป็นไงฮะบรรยากาศนะครับผมใครที่ผ่านมาถนนเส้นนี้นะทุกคนเข้ามาเติมได้นะครับผมมาใช้บริการได้นะทุกคนสำหรับใครที่เร่งรีบต้องการความรวดเร็วต้องการความไม่ยุ่งยากอะไรต่างๆนะผมก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ฮะอย่างดูมอเตอร์ไซค์คันนี้ฮะเข้ามาจอดปุ๊บเห็นไหมฮะเนี่ยพนักงานกระตุกมาเลยนะครับผมคือเข้ามาแล้วต้องได้เติมนะฮะเพราะว่าพื้นที่มันมีเยอะนะครับผมสะดวกนะฮะ เติมเสร็จก็จะปล่อยให้หัวจ่ายน้ำมันนะครับผมสไลด์ขึ้นสู่ด้านบนให้ไปลอยฟ้าอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะ ปล่อยไปแบบนี้เลยนะครับผม ทันสมัยไฮเทคสุดๆเลยทีเดียวนะฮะ ให้ดูด้านบนฮะ อันนี้ด้านบนเพดานนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศภายในปั๊มนี้ภายในปั๊มก็จะมี KFC นะผมเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างต่างๆนะผมร้านลูกชิ้นต่างๆสาขานี้ค่อนข้างคึกคักนะจะสังเกตได้ว่ามีผู้ใช้บริการมาใช้กันเยอะเลยนะครับผมเห็นไหมรถจอดกันเนื่องจากปั๊มนี้ค่อนข้างระบบค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยต่อลูกค้านะครับผมเคอรี่เอ็กเพรสก็มีนะครับผมอันนี้ร้านกาแฟต่างๆนะ ผมอันนี้ก็จะเป็นเติมลมมอเตอร์ไซค์นะครับช่องนี้เฉพาะจอดเติมลมมอเตอร์ไซค์นะครับผมใครที่จะรถยางอ่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องหาร้านซ่อมนะทุกคนเข้าปั๊มก็คือว่าจบเลยนะครับ นี่เติมฟรีใช่ไหมครับผม นี่ฮะ มีที่ล้างมือด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะโอ้โห เติมเสร็จแล้วก็มาล้างมือได้เลยนะครับผม อธิบายตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงนะผมสำหรับใครที่จะสงสัยว่าห้อยไว้แบบนี้น้ำมันมันจะไม่หยดลงรถลูกค้าเหรอต้องบอกก่อนนะครับว่าเขามีระบบวาล์วป้องกันน้ำมันหยดลงมาใส่ลูกค้านะทุกคนไม่ต้องกังวลว่าจะมีน้ำมันหยดลงมานะผมเขาทำ safety ป้องกันน้ำมันหยดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับรีวิวบรรยากาศปั๊มน้ำมันลอยฟ้าแห่งแรกและแห่งเดียวประเทศไทยบรรยากาศก็ประมาณนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะผมคลิปหน้าเราจะไปทำคลิปที่ไหนรีวิวสถานที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะสวัสดีครับ